สวัสดีครับ พบกับช่องรีวิวพระเครื่อง by พี่โบ้ไชยา วันนี้เราเดินทางมาถึง EP 9 แล้วนะครับ เนื้อหาในวันนี้ผมจะมาสอนอะไร วันนี้เราจะมาคุยถึงเรื่อง จุดตายเหรียญอาจารย์เปรม วัดวิหารสูง จังหวัดพัทลุง ปี 2512 ครับ เหรียญนี้เป็นเหรียญตายนะครับ ไม่ทันอาจารย์เปรม เป็นลูกศิษย์รุ่นหลังสร้างขึ้นมา แต่ด้วยอายุของเหรียญและเกจิที่ปลุกเสกเป็นเขาอ้อรุ่นเก่านะครับ จึงทำให้เหรียญได้รับความนิยมในหมู่คนที่ชื่นชอบ และสะสมสายเขาอ้อแบบ hardcore ซึ่งพี่โบเองก็เป็นหนึ่งในนั้นครับ เรามาดูด้านหน้ากันก่อน สันฐานของเหรียญเป็นรูปเกลียวเชือกและเป็นเนื้อทองแดงเท่านั้นนะครับ อันนี้จุดที่1เลย เหรียญปี 12 เป็นเนื้อทองแดงเท่านั้น และให้จำหน้าของอาจารย์เปรมไว้ให้แม่นๆครับ ดูทางขวามือของเรานะครับ ให้สังเกตริมฝีปากด้านบนของท่าน โหนกแก้มของท่าน คางของท่าน จะมีริ้วรอย ช่างแกะบล็อกละเอียดยิบเลยครับ เหรียญนี่จะดูทะมึนทึนน่ากลัวนิดนึงนะครับ ไม่เหมาะสำหรับคนขวัญอ่อน แต่ถ้าคนรักสายเขาอ้ออย่างผมละชอบแบบนี้มาก ถัดจากนั้นเรามาดูทางด้านหลังกันครับ สังเกตรอยปลิ้นของหูเหรียญนะครับ จะมีเนื้อโลหะปลิ้นประมาณหนึ่งเลย และรูปของอาจารย์ทองเฒ่า ที่เป็นอาจารย์ของอาจารย์เปรมเนี่ยนะครับ ให้สังเกตสังคติเป็นสังคติที่ว่างเปล่า ไม่มีการตอกโค้ดใดๆทั้งสิ้น คราวนี้เรามาดูเหรียญที่ทำให้เราสับสนกับเหรียญปี 12 นั่นก็คือเหรียญปี 12 ย้อนยุคครับ แต่เหรียญย้อนยุคที่ผมเคยเจอเลยก็คือ เป็นเนื้อกะไหล่ทองนะ น่าจะเป็นทองแดงกะไหล่ทองครับ และใบหน้าของอาจารย์เปรมฝั่งขวาไม่ว่าจะเป็นริมฝีปากด้านบน คางและโหนกแก้มของท่าน ไม่มีริ้วรอยใดๆครับ กลึงกลมกับใบหน้าท่านไปเลย คราวนี้มาดูด้านหลัง สังเกตรอยปลิ้นของหูเหรียญนะครับ ตามรอยเจาะมีไม่เยอะเลย และสังคติของอาจารย์ทองเฒ่ามีการตอกโค้ดครับ แรกเริ่มเดิมทีผมก็งง คิดว่าเป็นเหรียญรุ่นเดียวกันและมี2เนื้อก็เลยตัดสินใจเช่ามาทั้ง2เหรียญ แต่พอเหรียญอยู่ในมือแล้ว ผมก็แยกออกได้โดยทันทีว่าเหรียญรุ่นไหนทันยุคและเหรียญรุ่นไหนย้อนยุค เป็นไงบ้างครับ น่าจะได้ความรู้กันไปตามสมควรนะครับ ขอบคุณที่ติดตามรับฟังจนถึงท้ายคลิปครับ สวัสดี